หาคุณแม่หนูมนนะครับ คุณแม่หนูมนเนาะนะครับ สุภาพบุรุษนะครับผม ผู้ที่ได้ใช้ใจเสียจากครับ นะครับ สำหรับมื้อนี้พี่น้องเฮานะครับ ที่มาร่วมงานร่วมบุญในมื้อนี้เนาะ ผู้ใดอยากจะบริจาคใส่พระเวรนะครับผม เฮ็ดบุญนำกับคุณแม่หนูมนนะครับ ผู้ที่ร่วมใจเสียจากนะครับ ในเมื่อเรามีชีวิตอยู่นะครับ เราก็ได้สร้างคุณงามความดีนะครับ ให้กับพี่กับน้องเฮาเป็นที่รักของพี่น้องในบ้านนะครับผม ในเมื่อท่านร่วมใจเสียจากลงไปแล้วนะครับ เรียนเชิญพี่น้องเฮานะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ ส่งทานนะครับ อุทิศส่วนกุศลเป็นครั้งสุดท้ายกับคุณแม่ของเฮาเนาะ ใส่ในพระเวรนะครับเด้อ นะครับผมนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องใส่ในพระเวรครับ ทางทีมงานหมอร้องหมอลำนะครับ บ่ได้นำติดตัวไปจักบาทครับ สิมอบให้กับทางเจ้าภาพเบิดนะครับ ให้เจ้าภาพเฮาได้ใส่ซองถวายพระ หรือว่าซื้อของมาถวายเพล ใช้จ่ายในการในงานเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ในการทำบุญหาคุณแม่ในครั้งนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ ทางเจ้าภาพใหญ่ของเฮานะครับ คุณพี่วัชรินทร์นะครับ สุภาบุญนะครับ เพิ่นก็นำทีมเจ้าภาพใหญ่นะครับ สละทุนสละเงินสละทองครับผมนะครับ เฮ็ดบุญหาอีแม่ของเฮาเนาะนะครับ ที่คุณแม่เฮาเคยย่ำข้าวหมกจกข้าวป้อนนะครับผม เลี้ยงทำใหญ่มาจนใหญ่กาหน้าบานนะครับ เป็นที่เคารพนับถือของเพื่อนฝูงนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้นะครับ เราก็สละทุนสละเงินสละทองสละข้าวสละของนะครับ สร้างน้ำก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาอีแม่ของเฮานะครับ เอาทีมงานน้องนุ่งนะครับ จากทางสำโรงทาบนะครับ นำทีมงานหมอร้องหมอลำนะครับ มาร่วมบุญร่วมทานมื้อนี้นะครับ ผมหมอลำวอน ชนิดเพชรเมืองศรี ก็สิได้เป็นตัวแทนของเจ้าภาพนะครับ นำพาเอิ้นเอาดวงวิญญาณของอีแม่เฮามากินข้าวกินน้ำ มารับกองบุญนำกันนะครับเนาะ ที่ลูกหลานได้เฮ็ดให้ในมื้อนี้นะครับ เจ้าภาพเฮาสร้างน้ำก็ทำบุญมื้อนี้ เฮ็ดย้อนความเชื่อครับ เชื่อว่าบาปมีบุญมีนะครับ บาปมีจริง บุญมีจริง สวรรค์มีจริง นรกมีจริง พร้อมความปัจฉาทะครับ ปัจฉาทะก็คือความเลื่อมใส เลื่อมใสในของพระพุทธหนึ่ง ของพระธรรมหนึ่ง ของพระสงฆ์หนึ่ง เชื่อว่าคนเฮาทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาเป็นคนอยู่ เฮาก็หอมทำบุญไว้หลายๆ เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม เพื่อเป็นทุนนะครับ ยามมื้อเฮานะครับ บ่มีลมหายใจแล้วนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มีอีกบ่พี่น้อง เรียนเชิญนะครับเด้อ ใส่ในพระเวรนะครับ เฮ็ดบุญนำอีแม่เฮาเป็นเทื่อสุดท้ายครับ ผู้ละ 10 บาท 20 บาท อย่างแล้วแต่ความศรัทธาของพี่ของน้องนะครับผม นะครับ ซอยกันเนาะนะครับ นะครับ ผมหมอลำวัชรินทร์ก็สิเป็นตัวแทนนะครับ เอิ้นเอาดวงวิญญาณอีแม่เฮาในครั้งนี้ครับ รักษาฟ้าดิน เจ้ายมพิบาล เจ้าที่เจ้าทาง แม่ธรณี พระภูมิเจ้าที่ แม่ธรณีเจ้าทาง จงเปิดปองเปิดทางให้ดวงวิญญาณของคุณแม่หนูบอล สุธาบุญ จงลงมากินข้าวกินน้ำ มารับเอากองบุญกองทานที่ลูกเต้าเหล่าหลานได้สร้างน้ำกระทำบุญหาในครั้งนี้ด้วยเถิดผู้ข้า โอ้ย บุญเอ้ย บุญ เพิ่นว่าบุญบุญนี้ บ่มีไผปันแจก มันบ่แยกเกิงใด โอ้ย คือไม่ แม่นพระกลาง โอ้ย คือไม่ แม่นพระกลางเด้อน้อง โอ้ย เหลือบาดนี้เบิดตะลำทั้งสานาลงจันทร์ทั้งลอง มื้อนี้ดอกมวลหมู่ญาติพี่น้องได้ทำสร้างดอกส่งบุญ เพิ่นได้ทำบุญนั้นอุทิศส่วนกุศลนี้แล้ว โอ้ยเด้อน้อง เพิ่นได้ทำบุญหาแม่ผู้ตายชีวามาลายสิ้น คุณแม่เพิ่นได้ตายไปแล้ว ชีวีมรณะธรรมธาตุแตกม้างวางไว้ดอกสนกาย ส่วนว่าร่างกายเจ้าเพิ่นกะจูดเป็นผง ได้กลายเป็นดงดอนเป่าแผ่นโลเป่าถิ่น เหลือแต่อัฐิน้อยกำเดียวบ่พอกอบมือ ได้ญาติพี่น้องมาทำสร้างดอกส่งบุญ เพิ่นให้พวกผู้ข้ามาเสพดอกอันธรรม สาธุเด้อเทวดาอินทาผู้ที่มีนอตาแก้ว ข้าขอโมทนาแล้ว สาธุกันพร้อมพำ ให้มาฟังผู้ข้าได้ลำร้องดอกลองหาง และส่วนว่าในตอนนี้วิญญาณเจ้าไปอยู่ดอกทางใด หรือไปเป็นอินทาอยู่เทิงสวรรค์พุ้น หรือว่าไปหมกไหม้อเวจีน้อยใหญ่ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ขอให้เทพทนไทยได้นำเอิ้นดอกกุกหาง คันวิญญาณเจ้านั้นอยู่ที่ทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ในตอนนี้แล้ว โอ้ยเด้อน้อง เทวดาอินทาให้ส่งข่าวหาท่าน บอกว่าผลการทานวันนี้สวัสดีอยู่ทรง ขอให้บุญซอยคู่ ขอให้บุญซอยคงมานำน้อมดอกรับเอา คันว่าฮอดเมื่อสอบพี่น้องเพิ่นสิแจกของทาน ทานพระสงฆ์สังโฆสิสงพรนอแถมไทย และคุณแม่หนูมันสุธาบุญผู้ที่ตายไปแล้ววิญญาณ ไอ้อู้เมื่อโมทนาได้รับแล้ว โมทนาได้รับแล้ว ให้เมื่อป่าสู่สวรรค์ โอ้ โอ้ ดวงวิญญาณตอนนี้อยู่ในเล่า เวลานี้ ดวงวิญญาณของคุณแม่หนูมนสุธาบุญอยู่แห่งไหน หากแม้นได้ยิน เสียงนี้ เรียกส่งไป อยู่ที่ไหนขอจงได้ มารับเอาผล บุญ หากแม้นกรรมอันใด ตอนคุณแม่หนูมนเป็นคนเคยสร้างก่อ ลูกกราบวอนขอกรรมที่ทำให้จางหาย เหลือความดี เท่านี้ที่กำกาย ชีพมาลายฝากไว้คือคุณงามและความดี และสาธุเด้อคุณแม่ธรณีนั้นให้นำความไปบอกข่าวบอกว่าเจ้าพี่น้องวันนี้เพิ่นแต่งบุญ มีข้าวปาดข้าวปุ้นพร้อมทุกสิ่งบริขาร ถึงอาหารหวานคาว ลูกก็เอาดอกมาต้อน ขอให้พรดอกนำอยู่ บุญสูงอยู่ทรงเด้อแม่เด้อ ท้าวบุญส่งคงศรีผู้มีฤทธิ์เดชกา ให้มาช่วยดอกซอยปอง ให้เจ้ามาซอยปลดซอยปอง ธรรมธาตุดอกทั้งเจ็ดนี้แล้ว ให้เสด็จลงมาด่วนพาลันเนาะวันนี้ ให้มาเอาของต้อนกองบุญเจ้าสากรเด้อแม่เด้อ เป็นของเจ้าอ่อนตอน เชิญท่านให้ด่วนมา คันว่าฮอดมื้อเช้าพระสงฆ์เพิ่นสิสวดอิเมนัง สังขยาตาสัพพีสิสงพรเนาะแถมไทย และศรัทธาไทยให้ตีฆ้อง และศรัทธาเอ้ยให้ตีฆ้อง เสียงฮ้องให้ลอง และให้ไปฮอดไปเถิง ดวงวิญญาณ คุณแม่หนูมนต์สุธาบุญนั้น อยู่ไสแล้ว ให้ด่วนมารับเอาเด้อ โอ้ย ขอกุศลผลบุญที่ทำในครั้งนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงสำเร็จแด่แม่หนูหม่อนสุธาบุญผู้วายชนม์ ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทุกทั่วหน้าเทพารักษ์ จงเป็นที่ประจักษ์ทุกแห่งหน จงสำเร็จแด่แม่หม่อนผู้วายชนม์ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทุกทั่วหน้าเทพารักษ์ จงเป็นที่ประจักษ์ ให้มาเป็นพยานให้กับกองบุญของคุณพี่วัชรินทร์นะครับ สุธาบุญ พร้อมด้วยญาติมิตรชิดสหายนะครับ ได้นำเอากองบุญกองทานนะครับ ไปส่งคุณแม่หนูมอนนะครับ นำพาข้าวพาน้ำไปส่งคุณแม่หนูมอนสุธาบุญ ถึงมือคุณแม่หนูมอนด้วยเถิดนะครับ ที่ลูกเต้าเหล่าหลานเฮ็ดในครั้งนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่หนูมอนบ่สามารถลงมารับได้ ก็ขอฝากพาข้าวพาน้ำ ฝากกองบุญกองทานนะครับ ที่ลูกหลานได้ทำในครั้งนี้นะครับ ให้คุณแม่ธรณีครับ นำไปส่งมือคุณแม่หนูมอนนะครับ ให้คุณแม่หนูมอนก็แล้วกันเนาะนะครับ ในสถานีครับ ถ้าเกิดว่าดวงวิญญาณคุณแม่หนูมอนตกอยู่ที่ทุกข์ก็พ้นจากทุกข์ ถ้าว่าดวงวิญญาณของคุณแม่หนูมอนอยู่ที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไปด้วยเถิดนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณพ่อ ครับ เดี๋ยวพระเวรเขาเอาไปเขาว่างไปนอกชายคาได้พระเวรนะมาหาคุณแม่เราลงมาแล้วสิเอกนะ ถ้าเกิดเขาเขาชายคาแล้วสิเขาก็ได้ ครับอยู่ในชายคาครับการลูกกลับไปไว้หมองเก่านะครับผมส่วนเงินที่พี่น้องใส่น้ำพระเวรมากอะบอกให้เจ้าภาพนะครับผม นะครับใส่ซองถวายพระมืออื่นหรือว่าสื่อของถวายพระอะไร นะครับผมที่พี่น้องเขาสั่งเฮ็ดบุญรวมบริจาคนำนะครับ ช่วงนี้แล้วครับ นะครับผม